แซด ที หนึ่งสองศูนย์ พาร์ทพร้อมกับโครง สยามคูโบต้า เอ็น ซี พาร์ท เอ็กซ์ ค่ะ พร้อมขุบย่ำนานะคะ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ เดินทางมาอุดหนุนถึงหน้าร้านนะคะ เราก็ทดสอบระบบ test ระบบให้เตรียมการจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านหรือโทรติดต่อออนไลน์ได้เลยนะคะ จะปักหมุดจะปัก จี พี เอส ก็พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าได้เลยค่ะ วันนี้เรามา test ระบบให้ลูกค้านะคะสำหรับเครื่องยนต์ แซด ที หนึ่งสองศูนย์ พาร์ท แล้วก็โครงสยาม เอ็น ซี พาร์ท เอ็กซ์ พร้อมกับขุบย่ำนาขนาดเมตรห้าสิบนะคะ